สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ วันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาเจอกับต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอไปหลายๆคลิปแล้ว คือต้นที่ว่ามีใบคล้ายใบสะเดา มีดอกสีขาวทรงกรวยคล้ายดอกแคนา มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ต้นนี้ก็กำลังออกดอกครับ แต่อาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันมีใบไม้อื่นๆบังอยู่ ผมลองเข้าไปค้นข้อมูลดูแล้วก็ไม่ ไม่พบไม่เจออยู่ในสารบบ แต่จะพบที่ใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกับต้น ต้นยมหิน ซึ่งต้นยมหิน จะเป็นไม้มงคลประจำจังหวัดแพร่ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ ต้นเหมือนกัน ใบเหมือนกัน แต่ว่าดอกคนละอย่าง ดอกของยมหินจะดอกเล็ก มีกลิ่นหอม แต่ว่าอันนี้เป็นดอก ค่อนข้างใหญ่ ก็สรุปว่าไม่ใช่ยมหิน ก็คือไม่รู้จักชื่อต่อไปครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับ เป็นต้นแบบนี้ แต่ว่าขนาดเล็ก มีลักษณะสวยขึ้นจากโขดหิน คดงอบิดไปบิดมา แต่ก็จะเดินลำบากสักหน่อย เนี่ยครับ จะมีลักษณะคล้ายๆต้นยมหิน แต่ก็ไม่ใช่ เพราะดอกมันคนละอย่างกัน เนี่ยใบก็จะคล้ายๆใบสะเดา แต่ว่าดอกเขาจะเป็นสีขาวเป็นทรงกรวยมีกลิ่นหอม กลีบดอกเป็นย้วยๆ ก็ผมก็ถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอไปหลายคลิปแล้วครับ แต่ว่าต้นนี้ไม่มีดอก อาจจะว่าอาจจะเป็นที่ว่ายังเล็กอยู่ แต่ว่าต้นเขาสวยมีลักษณะคดงอ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ต้นไม้ที่มีลักษณะคล้ายๆต้นยมหิน แต่ว่าไม่ใช่ ก็คือยังไม่รู้ว่าชื่อที่แท้จริงของเขาคืออะไร ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ